สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสองพี่น้องนะครับ วันหยุดเข้าครัวอีกเช่นเคยนะครับสองคนทำกินกันสองคนเลยนะครับแซ่บๆเดี๋ยววันนี้ไปดูว่า จะทำอะไรนะครับนี่อยู่ในหม้อนี้เห็นไหมครับนี่อยู่ในหม้อนี้ นี่นะครับ ในหม้อนี้นะครับ ตอนนี้ให้ดูไม่ได้นะครับ ว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไร นี่น้ำแรกนะเขาแอบดูหน่อย คืออะไรเอ่ย
อยู่ข้างล่างนะ
โครงไก่โครงไก่ครับ โครงไก่ใต้น้ำครับพี่น้อง นี่ อุ้ยหอมครับหอมหอม
เห็นไหม
โอ้ยน้ำออกแบบว่าแค่เห็นน้ำก็น่ากินแล้ว
กินเป็นตัวเลยไม่ต้องสับ กินแบบเจ้าบ้าน กินเป็นตัว
อันนี้น้ำสองนะครับน้ำสอง อันนี้น้ำสองผ่านไปนะครับนี่
น้ำสามนะ
เดี๋ยว
ชิมดูเลย
เจอน้ำสาม
ชิมก่อนชิมก่อนน้ำสามต้องชิมแล้วนะว่าไปทางไหน
ชิมกันหน่อย
โครงเป็นตัว แต่ว่าเราจะเอาตัวข้างล่างขึ้นมาก่อนนะ เป็นโครงเล่นโครงนะวันนี้ไม่สับนะครับโครงไก่
ข้างล่างเปื่อย
ยังไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าโอเคได้ละ ไปใบกะเพราลง น้ำสามใบกะเพราลงนะ ปิดท้ายรายการ
หมดเลย เยอะๆนี่
เข้าไปดูใบกะเพรา
เอาเต็มๆจุกๆไปเลยครับพี่น้องครับ
เราไม่ต้องปลูกเราไม่ต้องปลูกเราไม่ต้องรดน้ำมีคนรดน้ำให้เรามีคนปลูกให้เรา
นี่ นี่ไหม
<laughs> ปิดฝาแล้วน้ำสามแล้วให้เปื่อย
ไปเปื่อยให้มันหลุดทั้งกระดูกเลย
แต่รสชาติโอเคแล้วโอเคผมว่าผมโดนใจรสชาตินี้แล้ว
อันนี้น้ำสามเอาออกแล้วนะครับ เรามาดูกัน นี่ครับโอ้เดือดเดือดหอมหอมครับพี่น้องครับโอ้ตอนนี้ครับหอมมากๆเลยครับตอนนี้ อยากให้พี่น้องมาหอมด้วยกันเลยครับนี่หอมทะลุจอเลยครับนี่
โอเคนะ
นะแกเลย
โชว์พี่น้องเราเลยเป็นตัว
อันนี้คือเมนู
คง
โครงไก่ใต้น้ำนะครับนี่หลายๆคนเขาสับนะครับแต่เราไม่สับนะครับ เราเล่นเป็นโครงเลยนะครับ
ตับด้วย สองโครงพี่น้องคนละโครงหมดเลย
โอ้ยยกแทะเลย
จานมันเล็กไปไหม
พอดี
ตับด้วย
แล้วก็ตับแล้วก็น้ำหน่อยคลุกข้าวทีนี้โอ้โห
เดี๋ยวพอไว้ตรงกลางนะ
โครงไว้กินพรุ่งนี้
น้ำยามัน
น้ำหน่อย โอ้ยใบกะเพราเราได้ใบกะเพราแบบว่ากะเพราแดงนะครับพี่น้องครับ ใบกะเพราแดงมันหอมกว่ากะเพราตลาด กะเพราตลาดมันเป็นกะเพราใบใหญ่นะครับมันไม่หอมนะครับ
ตับ
หน้าตาเชฟของเรานะครับ
โอเคไว้ กินพรุ่งนี้พอ คนละตัว
นี่ครับนี่โอ้โหน่ากินไหมครับทุกคนครับ
อ้าวหัวหน้าต้อมแสนสุขกำนันต้อมแสนสุข
นี่ <laughs> โครงไก่ใต้น้ำของเราก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยพร้อมขึ้นโต๊ะแล้วครับนี่ครับพี่น้องครับ โครงไก่ใต้น้ำครับแบบว่าไม่ต้องซับเลยครับ แบบว่าเอาเป็นแบบเป็นตัวๆเลย